Get intel from a character เราจะต้องไปรับ Intel จาก character ซึ่งไอ้เจ้า Intel เนี่ยก็สามารถที่จะไปรับได้หลายๆตัวเลยนะคะ ที่จาก character ที่อยู่ใน map แต่ว่าทรายจะแนะนำตัวที่อยู่ทางด้านล่างๆของ map แล้วกันมันน่าจะสงบดี อันนี้ก็จะเป็นตัวโจนซี่นะคะ มันจะอยู่ที่บ้านที่แคมป์คอร์ดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์จุดๆๆเข้าไปคุยกับโจนซี่ได้เลย แล้วก็เลือกหัวข้อที่เขียนว่า Bigfoot นะคะ พอกดเลือกปุ๊บนะคะ ก็จะต้องจ่ายทอง จากนั้นเราก็จะผ่าน quest ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวอื่นๆเนี่ย มันก็จะเป็นพวก Review Treasure Nearby อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดูข้อที่มันเป็นรูปแผนที่ค่ะ เพื่อนๆสามารถ support ทรายผ่านการใช้โค้ด Beauty and the Bed ใน Support a Creator ที่ Item Shop ก่อนที่จะซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็น Skin Pickaxe Glider ก็ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดสะดวกผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ Donate ได้ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ